แกนนำรัฐบาลต่างออกมายืนยันว่ายังไม่มีการหารือเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรี และก็พบว่าพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคแจ้งท่านนายกแล้วว่าจะไม่มีการปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีค่ะ มาติดตามกับคุณพิษณุแป้นวงรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ครับโดยเฉพาะรัฐมนตรีที่มีข่าวว่าจะถูกปรับออกต่างก็ออกมาปฏิเสธนะครับและก็ไม่ได้รับแจ้งว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้สัมภาษณ์ถึงการทวงเก้าอี้รัฐมนตรีในโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติว่าพรรครวมไทยสร้างชาติไม่จำเป็นต้องทวงเพราะเป็นเก้าอี้ในสัดส่วนอยู่แล้วและเรื่องนี้ได้ถามนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ยืนยันว่ายังไม่เห็นจดหมายหรือหนังสือจากพรรครวมไทยสร้างชาติและในการพูดคุยร่วมกันที่ผ่านมาก็ยังไม่มีการคุยในเรื่องนี้ซึ่งเป็นไปตามที่นายกรัฐมนตรีบอกไว้ว่าในเดือนสิงหาคมนี้มีเรื่องสำคัญหลายเรื่องเกิดขึ้นน่าจะยังไม่มีอะไรในช่วงนี้
การพูดคุยกันที่ผ่านมาในช่วงนี้ก็ยังไม่มีการคุยอะไรกันเพราะปกติตอนนี้ก็ทุกคนก็หมกมุ่นกับเรื่องงานแล้วก็เดือนนี้อย่างที่ท่านนายกว่าก็เป็นเดือนที่จะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญหลายเรื่อง มันก็ยังไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ แล้วก็เห็นนัก คอลัมนิสต์บางคนบอกว่านี่นี่แน่นอนเลยแสดงว่าหลังจากสิงหาแล้วกันยาเข้ามาต้องแน่นอนผมว่าอย่าเพิ่งไปจินตนาการ
ถ้ามองข้ามไปเนี่ยนอกจากโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติจะมีการสลับหรือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในโอกาสเดียวกันเลยไหมคะท่าน
ก็ในเมื่อยังไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้เราจะไปคาดเดามันก็ ก็ดูจะไม่งามนะครับก็อย่าอย่าเพิ่งไปคิดเลยวันนี้ไม่มีอะไรครับผมเชื่อว่าทุกอย่างยังคุยกันดีเหมือนเดิม
นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีหลังวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ซึ่งเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยคดีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีว่าโดยส่วนตัวยังยิ้มได้อยู่พร้อมกับพูดติดตลกว่าหากมีการปรับก็อาจจะมีข่าวดีก็ได้และไม่ตื่นเต้นกับเรื่องนี้รวมทั้งยืนยันว่าการปรับคณะรัฐมนตรีไม่ส่งผลกระทบต่อการโยกย้ายนายทหารเพราะเป็นคนละเรื่องกันต้องแยกแยะระหว่างคณะรัฐมนตรีและการโยกย้ายซึ่งเรื่องนี้ไม่มีปัญหาพร้อมย้ำว่าตนเองไม่ได้พูดคุยกับพรรคเพื่อไทยเพราะการปรับคณะรัฐมนตรีทุกครั้งมักจะมีชื่อของตนเองถูกปรับแต่ก็ยอมรับว่าตำแหน่งนี้เป็นที่น่าสนใจและมีความท้าทายขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆนะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่าการปรับคณะรัฐมนตรีนั้นเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีซึ่งการปรับครม.ไม่น่าจะมีการปรับในช่วงนี้คงเป็นเรื่องของโควต้าที่ยังคงขาดอยู่ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐนั้นไม่มีการขยับอะไร
คือการปรับครม.เป็นอำนาจของท่านนายกนะครับท่านจะปรับหรือไม่ปรับอยู่ที่ท่านดังพรรคร่วมเนี่ยเราก็คุยกันตลอดเวลาเมื่อวานก็อย่างที่กรมชลเราก็นั่งคุยกันนะครับ นั่งคุยกันก็ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่ มันมันไม่น่าจะมีการปรับในช่วงนี้เอาตรงๆนะครับมันจะเป็นการสร้างกระแส นะครับคงจะเป็นเรื่องพรรคที่เขายังขาดอยู่นะครับโควต้าที่เขายังขาดอยู่มากกว่า
พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่าไม่ทราบกระแสข่าวที่มีชื่อถูกปรับออกจากครม.ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีพร้อมยืนยันไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพและยังแสดงการยกแขนแสดงความแข็งแรงโชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูด้วยขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเบื้องต้นส่วนตัวยังพอใจการทำงานของทั้งสี่กระทรวงของพรรคภูมิใจไทยและไม่อยากทำอะไรให้เป็นการหนักใจกับนายกรัฐมนตรีจึงได้แจ้งกับนายกรัฐมนตรีแล้วว่าในส่วนของพรรคภูมิใจไทยนั้นจะไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีทั้งคนและตำแหน่งเพื่อให้นายกรัฐมนตรีสบายใจ
นายกมีสะกิดเรื่องปรับครม.พรรคร่วมอะไรอย่างนี้
ไม่มีเลยครับ ไม่มีพอใจครับ แล้วก็ไม่อยากให้มันมีอะไรที่มัน ไปทำความหนักใจกับท่านนายกรัฐมนตรีผมผมได้กราบเรียนท่านไปว่า ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยจะไม่มีการ ปรับเปลี่ยนหรือ เปลี่ยนแปลงใดๆทั้งคนทั้งตำแหน่งก็จะได้ให้ท่านสบายใจไปเปลาะหนึ่ง
คือท่านถามมาแล้วใช่ไหมครับ
ผมพูดเอง
นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวว่าพรรคชาติไทยพัฒนามีสิบคนตอนนี้กำลังเร่งทำงานเพราะยังเป็นรัฐมนตรีอยู่หากถึงเวลานายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณมาก็คงต้องพูดคุยกันในพรรคอีกครั้งเบื้องต้นยังไม่ได้รับสัญญาณใดๆส่วนการจะดึงพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลเพื่อความมั่นคงของรัฐบาลต้องมีเสียงเกินสามร้อยเสียงการตัดสินใจที่จะนำพรรคมาเพิ่มเติมเข้ามาก็ต้องหารือกันกับพรรคใหญ่คือพรรคเพื่อไทยและมาพูดคุยกันกับในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลแต่ในวันนี้พรรคชาติไทยพัฒนานั้นยังไม่ได้ทราบข่าวเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้เสร็จสิ้นลงแล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับโดยนายกรัฐมนตรีก็ได้แถลงข่าวและก็ได้เดินทางไปที่ห้องทำงานก่อนที่จะในช่วงบ่ายวันนี้จะเดินทางไปร่วมงานศพนะครับ